เมื่อหมัดหนักของนักสู้วัย สิบเก้า ปีจากโมร็อกโก พุ่งเข้าเต็มหน้า และทำให้ยางกันฟันของคู่ต่อสู้ปลิวออกกลางอากาศ คนทั้งสนามก็ถึงกับส่งเสียงดัง ทั้งหมดตกตะลึงกับพลังหมัดของเด็กคนนี้ ตั้งแต่เสียงระฆังเริ่ม เขาไม่กลัวเลยแม้แต่นิดเดียว เขาเปิดเกมเดินบุก ไล่แลกหมัดอย่างกล้าหาญ คู่ต่อสู้ของเขาคือยอดนักสู้รุ่นใหญ่ที่ผ่านศึกมาอย่างโชกโชน ก่อนจบยกแรก นักสู้รุ่นใหญ่ตอบโต้ด้วยการตีเข่าใส่เด็กหนุ่ม เหมือนเป็นการเตือนว่านี่คือเวทีของนักสู้จริง ๆ แต่เข่านั้นไม่ได้ทำให้เด็กคนนี้กลัวเลย มันกลับทำให้เขาเร่งเดินหน้าเข้าใส่มากขึ้น พอถึงยกสามเด็กหนุ่มออกหมัดขวาอย่างแม่นยำ หมัดนั้นพุ่งเข้าปลายคางทำให้คู่ต่อสู้ร่วงลง และยางกันฟันก็ปลิวออกทันที ทุกคนต่างคิดว่าไฟต์นี้จบแล้ว แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายยังลุกขึ้นมาได้ และไฟต์ก็ยังดำเนินต่อ ชายหนุ่มได้ไล่เข้าใส่คู่ต่อสู้หวังจะจบไฟต์แต่เขากลับโดนคู่ต่อสู้แทงเข่าใส่หน้าจนเขาล้มลง แต่เขาไม่ยอมแพ้และลุกขึ้นสู้ต่อ เขายังคงเดินเกมรุกใส่คู่ต่อสู้จนในที่สุด เขาได้ใส่หมัดขวาเข้าที่หน้าคู่ต่อสู้ จนคู่ต่อสู้ล้มลงไป และชายหนุ่มก็ได้ชัยชนะมาในที่สุด